การที่คุณตัดตัวเองออกจากตลาดทันทีที่คุณได้งานอ่ะมันทำให้คุณจมปลักอยู่กับ comfort zone บางอย่างในสภาวะแบบนั้นอ่ะคุณจะถูกปิดหูปิดตาจนไม่รู้ว่าคุณควรจะพัฒนาตัวเองไปทางไหนจริงๆแล้วส่วนหนึ่งทำให้คุณตกในสภาวะนั้นอ่ะก็คือการตัดสินใจที่มันไม่ low time preference พอ
แล้วถ้าเป็นในมุมของอย่างพนักงานประจำอะค่ะเราสามารถจับหลักของเศรษฐศาสตร์ออสเตรียนมาในเรื่องของการพัฒนาตัวเองได้ยังไงบ้างคะอย่างเช่นการที่เราจะหาว่าเรามีอะไรที่เก่งหรืออะไรที่เราต้องพัฒนาเพิ่มเติมอะค่ะ
พอเราพูดถึงมนุษย์เงินเดือนเนี่ยทรายอย่างหนึ่งที่เราสัมผัสได้ใช่ไหมหลายๆคนอย่างผมอะไรเงี้ยชนชั้นกลางกรุงเทพเนาะอยู่กับระบบการศึกษาแล้วก็เรียนในโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่พิเศษอะไรเงี้ยมาเนี่ยเราก็จะเหมือนกับว่าถูกหล่อหลอมมาให้บอกว่าเรียนจบม.ปลายแล้วก็เข้ามหาลัยดีๆจบมาจะได้มีงานทำดีๆแล้วก็ทำงานรับเงินเดือนแล้วก็ใช้ชีวิตไปมันก็จะเป็นประมาณนี้แต่อันที่จริงแล้วอ่ะวิธีการแบบนั้นอ่ะมันทำลายบางสิ่งบางอย่างที่เราควรจะมีคือ mindset ในการอยู่ในตลาดซึ่งเป็น skill ของผู้ประกอบการเอาจริงๆผู้ประกอบการเขาจะมี skill ตรงนี้การสัมผัสกับตลาดโดยตรงมันคืออะไรมันคือการที่เราเอาตัวเองอ่ะเข้าไปเป็นผู้เล่นในตลาดซึ่งมีการซื้อขายสินค้าและบริการและในการทำลักษณะนั้นน่ะสิ่งหนึ่งที่เราได้กลับมาคือ feedback และ feedback ค่อนข้างจะเร็วด้วยคือหมายถึงว่าหลายๆคนพอเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยบางทีอ่ะอาจจะไปจบลงที่การทำบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงแต่เขารู้ได้ไงว่าเขาจะต้องไปทำสิ่งนั้นก็เพราะว่าตลาดบอกเขาว่าเขาควรทำสิ่งนั้นเมื่อเขาแบบเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างได้เขาอาจจะมีลูกค้ามาบอกเขาว่าเฮ้ยถ้าทำไอ้นี่ได้ช่วยทำไอ้นี่ให้หน่อยได้ไหมน่าจะทำได้นะอะไรเงี้ยที่เขาเองก็อาจจะไม่คิดมาก่อนโอกาสในการได้เรียนรู้ตัวเองไปพร้อมๆกับที่โลกหรือตลาดได้เรียนรู้จากเราเนี่ยวันก่อนผมไปฟังคุณนิ้วกลมมาที่สัมภาษณ์เวทีเดียวกับที่อาจารย์ตั้มอ่ะเขาใช้คำว่าโลกก็จะค้นพบเราด้วยเหมือนกันเราค้นพบตัวเองด้วยและโลกก็ค้นพบเราด้วยเหมือนกันการที่จะไปอยู่ในสถานะและได้โอกาสแบบนั้นนะคุณก็ต้องเอาตัวเองเข้าไปเล่นแต่ว่าการเป็นพนักงานเงินเดือนเนี่ยมันลดโอกาสของเราที่จะเจอโอกาสแบบนั้นเพราะว่าเราสัมผัสกับตลาดครั้งเดียวคือตอนที่เรายื่นใบสมัครยื่นเรซูเม่ไปร่อนใบสมัครไปแล้วพอหลังจากที่เราสัมภาษณ์เราได้งานปุ๊บอะเราแค่มีปฏิสัมพันธ์กับนายจ้างเราแค่คนเดียวแล้วก็อยู่กับแค่ KPI ใช่ไหมกับการประเมินและ feedback ที่เราได้ก็คือการปรับขึ้นเงินเดือนกับโบนัสซึ่งจะเกิดขึ้นแค่ปีละครั้งหรือ2ครั้งไม่เกินนั้นเพราะงั้นอ่ะคุณได้เรียนรู้อะไรน้อยมากจากตลาดในการที่คุณทำงานเป็นพนักงานเงินเดือนแต่ว่าคุณก็จะได้บางสิ่งบางอย่างที่คนที่เป็นผู้ประกอบการเขาไม่ได้เหมือนกันเช่นแบบว่าการได้เรียนรู้จากพนักงานอาวุโสหรือว่าการได้ใช้งานทรัพยากรบางอย่างที่คุณอาจจะ afford ไม่ได้เช่นเครื่องจักรหรืออะไรบางอย่างที่บริษัทเขามีให้คุณใช้แล้วคุณก็จะมี skill set ติดตัวไปอะไรเงี้ยดังนั้นอ่ะผมคิดว่ามันค่อนข้างสำคัญเหมือนกันถ้าใครที่เลือกที่จะมาสายมนุษย์เงินเดือนแล้วจะต้องเอาตัวเอง connect กับตลาดเอาไว้เสมอตลาดนี้คืออะไรตลาดในที่นี้คือตลาดแรงงานใช่ไหมเพราะว่าในการที่คุณเป็นลูกจ้างถ้าหากว่าคุณอยู่ในตลาดนั้นก็คือคุณคือหนึ่งในผู้เล่นที่เสนอขายสัญญาการจ้างงานเสนอขายเวลาและความสามารถของคุณแลกกับเงินซึ่งนั่นคือสัญญาจ้างการที่คุณเข้าไป ได้งานในบริษัทใดบริษัทหนึ่งแล้วคุณเลิกสนใจตลาดแรงงานแล้วคุณก็ไม่สนใจว่าคนอื่นเขาสามารถที่จะ offer เงินเดือนให้คุณได้เยอะกว่าไหม benefit ได้สูงกว่าไหมหรือว่าเฮ้ยสายงานไหนกำลังเป็นที่นิยมและสายงานไหนกำลังจะตายไปด้วยการเข้ามาของเทคโนโลยีบางอย่างซึ่งปัจจุบันเรากำลังพูดถึง AI อะไรเงี้ยการที่คุณตัดตัวเองออกจากตลาดทันทีที่คุณได้งานอ่ะมันทำให้คุณจมปลักอยู่กับ comfort zone บางอย่างในสภาวะแบบนั้นอ่ะคุณจะถูกปิดหูปิดตาจนไม่รู้ว่าคุณควรจะพัฒนาตัวเองไปทางไหนซึ่งมันต่างกับตอนสมัยที่คุณเรียนใช่ไหมแล้วก็สำหรับหลายๆคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนอ่ะมันมีกับดักอย่างหนึ่งคือพอคุณได้งานปุ๊บคุณหยุดเรียนรู้อะไรไปเลยแต่ความเป็นจริงแล้วการเรียนรู้ควรจะเกิดขึ้นตลอดชีวิตแล้วก็ควรจะ catch up พัฒนาการของโลกนี้อยู่เสมอจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเรากลับมาที่เรื่องเศรษฐศาสตร์ออสเตรียหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหมเพื่อที่เราจะรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้อะหนึ่งในทางเลือกที่เรามีและมนุษย์ทุกคนมีก็คือ option choice คือทางเลือกในตลาดโดยทั่วไปอำนาจของฝั่งผู้บริโภคผู้ซื้อก็คือการที่เขาเป็นเจ้าของเงินของเขาและเขามีอำนาจที่จะเลือกได้ว่าเขาจะใช้เงินของเขาเนี่ยซื้อสินค้าอะไรก็ได้ที่เขาเห็นว่ามันดีในทำนองเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าการที่คุณเป็นพนักงานเงินเดือนแล้วคุณอยากจะมี power ในการต่อรองเนี้ยคุณก็ต้องมี option เหมือนกันคำถามคือวันนี้คุณมี option หรือเปล่าคุณสามารถทำอะไรได้บ้างถ้าสมมติว่าบริษัทที่คุณทำงานอยู่มีทิศทางที่มันคุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกไม่ควรคุณสามารถทำอะไรได้บ้างจากภายในเพื่อจะเปลี่ยนแปลงมันหรือ convince ให้คนที่มีอำนาจตัดสินใจในเรื่องต่างๆในบริษัทคุณเนี่ยเห็นด้วยกับคุณแล้วก็พาให้บริษัทคุณไปในทางที่ดีขึ้นซึ่งคุณก็จะได้ benefit ไปด้วยหรือถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่ามันเกินเยียวยาขึ้นมาจริงๆทางที่เป็นไปได้แต่หลายคนอาจจะไม่ consider ก็คือคุณสามารถที่จะหานายจ้างใหม่ได้ไหมนั่นก็คือทางเลือกของคุณเหมือนกันทันทีที่คุณ give มาสละซึ่งทางเลือกตัวนี้อำนาจต่อรองของคุณก็จะน้อยลงโดยทันทีการสละซึ่งอำนาจต่อรองตัวนี้เป็นไปได้หลายอย่างยกตัวอย่างเช่นก็นั่นแหละคุณเลิกอัปเดต portfolio ของคุณคุณเลิกส่องตลาดแรงงานคุณเลิกส่องบริษัทคู่แข่งเงี้ยอันนั้นก็ทางหนึ่งเพราะว่าคุณตัดขาดตัวเองจะออกจาก information ที่จำเป็นเพื่อที่คุณจะรู้ว่าคุณมีทางเลือกอะไรบ้างหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการที่คุณบิวรายจ่ายประจำเช่นการเป็นหนี้แล้วก็ต้องผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรเงี้ยนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีทางเลือกในชีวิตน้อยลงเหมือนกันถ้าหากว่าคุณอยู่ในสถานะที่มีแต่หนี้มีภาระแล้วไม่มีเงินเก็บพอที่จะ afford ช่วงเวลาซึ่งมีความไม่แน่นอนใช่ป่ะเช่นขาดรายได้หรือว่าอยู่ในระหว่างเปลี่ยนผ่านงานอะไรเงี้ยกำลังหางานใหม่เงี้ยคุณไม่มีเงินสำรองตอนนี้เขากำลังพูดกัน3เดือน6เดือน12เดือนอะไรเงี้ยคุณไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินเลยเนี่ยทางเลือกคุณน้อยมากและถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าคุณได้รับการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมแล้วคุณทำลาย option ตัวเองในการหนีไปที่อื่นอะไรเงี้ยจริงๆแล้วส่วนหนึ่งทำให้คุณตกในสภาวะนั้นนะก็คือการตัดสินใจที่มันไม่ low time preference พอที่จะ keep ทางเลือกของคุณไว้เผื่อเหลือเผื่อขาดแล้วคุณจะทำไงล่ะก็สำหรับหลายๆคนไม่รู้สิร่วมล่ารายชื่อลงชื่อผลักดันค่าแรงขั้นต่ำอะไรงี้มาใช่ไหมอันนั้นก็จะเป็นวิธีการที่หลายๆคนก็จะมองว่าเป็นทางออกแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่เชิงถ้าในมุมของผมใช่ไหมจากการศึกษาเศรษฐศาสตร์ออสเตรียนมาหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้เรามีอำนาจต่อรองแม้ว่าเราอยู่ในสถานะมนุษย์เงินเดือนเนี่ยก็คือการที่เรารักษาทางเลือกของเราให้มีไว้ให้เราเลือกตลอดเวลานั่นเอง